เกมนี้มาอยู่กับ Honey Badger ครับ เป็นปืนที่ค่อนข้างจะนิ่งครับ แต่ว่า กระสุนย้อยไปหน่อยนะ ข้างหน้ามีเสียงเท้าคนขึ้นครับ เหมือนว่าจะไม่ใช่แค่หนึ่งแล้วครับ อาจจะเป็นตี้เลยก็ได้นะ รอจังหวะที่เขาเผลอดีกว่าครับ มีตัวออกมาหนึ่งตัวแล้วครับ แต่ว่าข้างในก็ยังมีอีกสองนะ เรามาคนเดียวนี่ต้องใจเย็นหน่อยครับ เกมนี้ผมกดโซโล่มานะ เหมือนจะไม่เจอครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ แหมยิงไม่โดนเลยนะ เรียบร้อยครับผมหมดตี้ครับ แหมเก็บไปสี่ตัวแบบ เกือบตายนะ ฮันนี่นี่บอกเลยว่าแม็กหนึ่งไซส์กระสุนแค่สามสิบนัดครับ แม็กใหญ่กว่านี้ไม่มีนะ ตัวนี้เหมือนว่าจะเป็นแค่บอทครับ ได้เวลาเก็บของแล้วนะ คลังแสงนี่เหมือนว่าเขาจะปรับให้ออกง่ายขึ้นนะ ใส่แค่ dog tag ครับ แทบจะทุก map เลยนะที่ค่อนข้างจะออกง่ายแล้วครับ แต่ก่อนนี้คือต้องไปกดประตูนี่เสี่ยงโดนดักอย่างสูงเลยครับ ของในตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีเลยครับ มีเสียงเท้าวิ่งมาจากทางฝั่งซ้ายครับ เสียงแน่นๆแบบนี้นี่เป็นคนแน่นอนครับ เสียงเงียบไปแล้วนะ น่าจะเก็บของตัวที่ผมยิงไว้ครับ ส่วนเราก็เคลียร์ของรอเลยนะ เสียงเริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้เหมือนว่าจะขึ้นไปด้านบนนะ น่าจะเก็บตัวด้านบนครับ รอจังหวะที่เขาลงมาแล้วปาดเลยดีกว่าครับ วิ่งขึ้นไปนี่เสี่ยงเกินไปนะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ แม่ จู่ๆก็มาเก็บของแล้วจะหนีกันเฉยเลยนะ แหมคนนี้นี่ของในตัวเยอะใช้ได้เลยครับ น่าจะเก็บตัวที่ผมยิงไว้นะ มาดูตัวที่เรายิงไว้ก่อนดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าเขาเก็บกันหมดหรือยังนะ ตัวนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ยังเหลือแค่ยากับเครื่องดื่มนิดนึงนะ ส่วนปืนนี่หายไปแล้วครับ ยาในตัวนี่มีเพียบเลยนะ มาดูอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านบนครับ ตัวนี้เป็นฮันนี่แบทเจอร์ครับ ของแต่งนี้น่าจะโดนแง้ไปแล้วนะ น่าจะได้เวลากลับเลยครับ เกมนี้ได้มาห้าคิวครับได้มาแค่สี่แสนเองนะ เกมนี้ก็กดโซโล่มาเหมือนเดิมนะ มาเล่นในคลังแสงกันบ้างครับ เหมือนว่าจะมีเสียงเท้าวิ่งมาตามหลังนะ เสียงเท้าเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ประตูก็เหลือตั้งยี่สิบวิครับไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ตอนนี้ประตูเปิดแล้วครับ เริ่มเหมือนจะมีคนอ้อมมาข้างๆครับ เรียบร้อยไปหนึ่งนะเมื่อกี้น่าจะดาวครับ ไม่มีคนวิ่งมาเพิ่มนะเราถอยตั้งหลักดีกว่าครับ อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เรียบร้อยไปเพิ่มอีกหนึ่งครับ เหมือนเขาจะไม่โผล่แล้วนะ ตอนนี้คือข้างในคลังแสงก็ยังมีคนครับ จู่ๆวิ่งมาผ่านปืนกันเฉยเลยครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเขาไม่เห็นผมหรือยังไงนะ แหมเมื่อกี้นี่ไม่ได้สังเกตข้างๆเลยครับจู่ๆก็วิ่งมาโดนยิงเฉยเลยนะ เหมือนจะมีเพื่อนเขาอยู่อีกนะ ตอนนี้คือโดนล้อมทั้งสองฝั่งเลยครับหนีไปไหนไม่ได้แล้วนะ เรียบร้อยครับเกือบตายนะ ถอยตั้งหลักให้ไวเลยครับ ตอนนี้คือแดงไปทั้งตัวแล้วนะ อยู่ตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยครับถอยให้ไกลเลยนะ เดี๋ยวต้องรีตัวนิดนึงครับ เหมือนว่าฝั่งนู้นก็ยังไม่กล้าเข้ามานะ เดี๋ยวย้ายไปเล่นมุมที่ยิงเขาได้ดีกว่าครับ เหมือนจะยังไม่เข้ามานะ ไม่แน่ใจว่าไม่เข้าหรือว่าไม่กล้าเข้ามานะ เดี๋ยวเรารีตัวเลยแล้วกันครับ ยังมีเสียงเท้าอยู่แต่ไม่เข้ามาครับ แล้วบอทนี่ก็ตามไม่เลิกเลยครับ รีตัวจนเสร็จก็ยังไม่เข้ามานะ แต่ว่าเสียงนี้เริ่มจะใกล้เข้ามาแล้วครับ ตอนนี้มีบอทตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าค้ำให้อยู่ครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
You don't like the easy way. Ya veo.
เรียบร้อยไปหนึ่งครับ ถอยย้ายจุดเลยนะ แล้วเสียงโดนไม่รู้อยู่มุมไหนครับ หาไม่เจอนะ มีเสียงอยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยวเราย้ายจุดเลยนะ ไม่รู้ว่าเขารู้จุดหรือเปล่าครับ ค่อยๆย่องอ้อมมาฝั่งนี้ครับ อยู่ข้างในนั้นนะ น่าจะเก็บตัวที่ผมยิงไว้อยู่ครับ แล้วมีสองคนด้วยนะ ตอนนี้คือระแวงเสียงโดนครับ ไม่รู้ว่าอยู่มุมไหนนะ เขาอาจจะเห็นเราก็ได้ครับ โดนยิงเข้าหัวนัดหนึ่งครับ เดี๋ยวรอให้เขายิงกระสุนเล่นก่อนครับ แล้วเหมือนว่ากระสุนผมจะหมดก่อนนะ เหลือแค่สองแม็กสุดท้ายครับ แบบนี้นี่ยิงเล่นไม่ได้เลยครับ มีตัวหนึ่งแอบอยู่ฝั่งนั้นครับ มีเสียงโดนอยู่ใกล้ๆแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ แม่เกือบตายครับ กระสุนหมดพอดีนะ แล้วกระสุนที่ให้ใส่เพิ่มก็ไม่มีเลยครับ เดี๋ยวหยิบปืนไปยิงบอทนิดนึงนะ อย่างแรกนี้ต้องหาโดรนก่อนเลยครับ ได้เวลาเก็บของแล้วครับ ตอนนี้เหลือเวลา ยี่สิบ นาทีนะ ตัวนี้นี่โดนเก็บของไปหมดแล้วครับ เป็นตัวที่อยู่ๆก็วิ่งเข้ามาโดนยิงนะ มีแม็กคันนี่ให้เล่นอยู่ครับ ถือว่าดีใช้ได้เลยนะ พอดีได้กระสุนเติมพอดีนะ ตัวนี้ของในกระเป๋าไม่ค่อยมีอะไรดีเลยครับ ส่วนมากนี่น่าจะเป็นของผมที่ยิงไว้นะ
I would rather be here, lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy.
ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้โดรนเมื่อกี้นะ แต่ว่าน่าจะขับโดรนไม่เป็นหรือยังไงก็ไม่รู้ครับ มาดูอีกตัวหนึ่งใช้เป็นกอซ่าครับ ตัวนี้เล่นเป็น เอ อี เค ครับ เกมแรกนี้ผมน่าจะลืมเก็บไปนะ มาดูตัวแรกที่เรายิงไว้กันดีกว่าครับ ตัวที่ยิงดาวตอนแรกนี่ไม่ตายนะ น่าจะเพื่อนเขาชุบทันครับ ของในตัวก็ไม่มีอะไรเช่นเคยครับ เกมนี้ได้มาหกคิวครับ แต่ว่าได้มาแค่ห้าแสนเองนะ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เสียงผมไม่รู้ว่าแปลกไปหรือเปล่านะ พอดีว่าเจ็บคอนิดหน่อยครับ ป่วยมาสามวันแล้วครับ